เรียบร้อยครับเชสโก is Manchester United โดยเมื่อช่วงสามทุ่มกว่าๆที่ผ่านมานะครับ ผู้สื่อข่าวชื่อดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโนได้ออกมา Here we go แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับดีลของเบนจามินเซสโก โดยค่าตัวของเบนจามินเซสโกนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า ล้านยูโร บวกกับ add-on อีก แปดจุดห้า ล้านยูโร รวมทั้งหมด แปดสิบห้า ล้านยูโร โดยทางเบนจามินเซสโกเนี่ยได้ตกลงเงื่อนไขสัญญากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วจนถึงปี สองพันสามสิบ และเบนจามินเซสโกได้แสดงความชัดเจนแล้วว่า เขาต้องการไปเล่นที่ยูไนเต็ดเท่านั้น ก็บรรดาแฟนผีหลายๆคนที่เฝ้ารอกองหน้าตัวใหม่ ก็คงจะแฮปปี้ดีดากันแน่นอนนะครับ แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่าไงฮะ กับกองหน้าคนใหม่ของเรา อย่าลืมพูดคุยคอมเมนต์ได้เด้อ วันนี้ไปแล้วจ้า บาย